สบายดี ไปไว้มามามาลูกชายข่อยเร็วๆลูกชายชื่อหยังคะ
สี่เบิ้ง
ชื่ออีบูม <laughs> อีบูมสิไปใส่ ฮะ มื้อนี้อีบูมสิพาเป็นปลาลุงไปใส่ ไปใส่พี่เว้าพี่เว้าพี่
ไปวุ้เสียม
ไปขุดเสียม
ไปเด้อไป
<laughs> ขุดจิรอ
ไปจีดา
ไปขุดจิรอน้ำบูมเด้อ นี่เนี่ยเสียม
คืออย่าง นี่อย่าง
สวัสดีพี่น้องสวัสดีตอนแรงๆค่ะ
นี่
นี่อยู่กับลูกชายค่ะกำลังสิไปหาขุดจิรอ มาไว้ซุ้มนะคะมื้อแลง มื้อนี้บ่ได้ไปไสเลยค่ะมีแต่กินยาแล้วก็นอนรู้สึกเจ็บคอแล้วก็
ชุดอะ แม่แม่แม่ เอาพุท
ตื่นขึ้นมาแล้วก็
พุทล่ะเอาแม่แม่แม่
ว่ากันสิไปหาขุดจิรอ จักสิได้หรือจังใดนะคะ สิเห็นควายมันบ่ฝนมันตกนะ
บักบ้าน
ขุดกับพ่อน้องบูมครับ บาวโลนั่นเองแล้วก็เบกบูม <laughs> เขาคนงามงามพี่น้องค่ะ เขาดำเอาอันก็สิงามในเขาคนนะ แล้วก็อยู่หน้าเพิ่นพี่แหละค่ะ พวกเจ๊เจ๊กันยังบ่เห็นบอกคะ เงียบเซเว นี่เจ้ศรีตื่นขึ้นมาเรารู้สึกเจ็บคอ แสบจมูกคือสิเป็นหวัดนี่แหละค่ะ นอนหัวผับหัวแผบ นอนโพดนอนโพ ไปหาคุจิรอนักกันค่ะบ่รู้ว่าจะ ได้พอกินบ่ค่ะมื้อแลงไว้ทอดกินกับไอ้ตำหุ่งแรง ลูกชายข่อยก็ได้ ดำห้างบ่ มันต้นโละต้นลำมันก็สมบูรณ์นะเด้บ่ สวยงามตามท้องเรื่องนะ
ให้นี่นี่บ่อยากงามมันหนัก
อืมแต่ก็โอเคอยู่
งามบอลหัวอยู่ที่ไหนมันโลน
ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกา กว่าๆแล้วแค่ ได้เลย เร็วจัง
ได้มันบ่ได้ยากนะครับมันคุย
มันบดบริเลิกเนาะสมมติ
มันไม่คุยนั่นแหละ
เนื่องตัวผ่านไปได้ผู้ชาย ตัวนี้นะเป็น เป็นพูดของภายจังหวัดบริเวณเหตุ
ก็พูดนำกันนี่แหละโรงงาน
อ๋อของมันปั่นยาวกันมาเลยนะเนาะ
แม่นข้างล่างก็บ่ได้เฮ็ด
เดินเพิ่นนะกว้างหีกว้างนะคะ มืดฝนมืดฟ้ามาอีกแล้ว มาเยี่ยมโรงงานนั่นไม่ทอนซะกัน เยี่ยมโรงงานไม่ทอน ป้าต้องแต่งกัน ต้องแต่งก็ต้องแต่ง มันสูงเกิบขันนั่น สายมองได้คุณจะรอหลายนะ
มันก็ หาหน่อยนะตัวได้ชี้ขากูแจะเป็นรถเนื้อปลามันสิมีกล้วยเนาะในพุทธครับ เห็นเอื้อยเพิ่นพุทธเป็นข้าวเดียวนึงเนาะ
ป้า อุ้ยเต่านี่ได้เท่าละจักกระสอบนี่นะ
โอ้ยแปดชอบเลย
เอาคือบอกง่ายนะก็ได้แปดหนึ่ง
บริคุดเลย
เหรอ
คันตีและเห็ดหูอันไฟให้กับหูเปียว
โหสร้างนะมันพญาคัน
เออกับ
<laughs> เข้าป่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเข้าป่านี่แหละ ปลากล้วยนี่มีหยัง ต่อเหรอไว้ ที่รอนะ
หากุน
ฮะ
ที่เรากันจ้า
มันเป็นคุยจังได้คุยจะรอ
นี่นะคะ
ก็ได้สี่ตัว
ข้าวตัวนี้เหรอ
ไปทั้งหน้าที่แหละ
ออก
ลูกสีขาวเนื้อไหลห่างนะ
นี่ไงนี่ อ๋อเห็ดปวกวะนะ อืม น่าเจอแล้วไง
ไปตอน
แต่ว่ามันมีไม้เลย
อ้าว
มันมีไม้
ทำไมไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีมา <laughs> ลูกมันไม่มีเลย
ปุ้นหูมันอยู่ทางนั้นเฮ้ย
นี่เรียกหูนั่น
ออกมาออกลูก เจอแล้ว
ไหนล่ะถังอ่ะ
ทางอยู่ทางพ่อไปเอาโบพ่ออยู่ไหน
เจ้าจะเป็นคนถือเหรอ
มาหู อีพ่อเขาป้าเรา
ไม่หู ก็บอกว่าไม่หู ก็ลูกปลวกค่ะ
พ่อ
เออเดี๋ยวให้ผม
ไม่ห้อยเอาลูกไม่ห้อยเอา ห้อยใช่บางอย่าง
หาบางอย่างไม่ห้อยเอา
เศรษฐกิจเจซีเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
คอยลงเรื่องบันไดค่ะ
กรรมกรจิรอบ่
ที่รอนี่แหละกิน ว่ามีเงินซื้อกินเลยเด้เว้ย
โอ้เต้น
มันตื้นนะ
อยากกิน
ใช้อะไรไม่ห้อยนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ห้อยนะ
ไม่คิดถึงลูก
เลยมันแน่หนา
ลูกพุงใหญ่เนี่ย
แม่นบอกงอน้องดำมันค่อยน้องดำ
แม่นติ
แม่นเบิร์ดผม
ผู้ทุ่งผู
โคตรโพบักโมบักแตงยืมขายหน่อยเด้นะ
นี่นี่นี่แม่แม่อยู่ ไปดอนท้องตก
ควายเพียกควายเพียก ลูกกระหัวควร แม่เดินมันยิ้มใช่ไหม
แถวนี้
บ่ได้จีรอเลยแหละ นี่ไงเจอแล้วเนี่ย ควายมันกำลังอ้นจะรออยู่เลยเลย
ที่ลอยบอก
ใช่แล้ว
แถวนี้
ไว้อะไร
บูมยังเห็นบูม
ไปไหน
อีแม่ลูกเจ้าทีมที่แล้ว
ไปไหน
เอามาลูกเอามา
ไปไหน มาแม่สิห้อยมา
เอาแม่ลิซี่ห้อย
อ่ะแม่ไปหอย
มันหักแล้วใช่ไหม แม่จะห้อยเอาทำไมทำไมมันหักล่ะลูก
จะหอยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องโบค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดีลูก ถ้าเป็นคนลาวลูกสบายดี
วันนี้จะมารีวิวเอ๊ะไหม
รู้จักอย่าบอกข่อยมันนั่น
ไม่ พูดจักที
ระวังแตนตอย
หาลูกหา หาช่วยกันช่วยกัน
ไม่มีอยู่ในขาเลยอ่ะ อยู่ที่ไหนเนี่ย
เอาอยู่ไหนนะ
อยู่ที่ปลายตาเลยอ่ะ
เอาเจอเลย
มันตื้นมากเลยอ่ะ
อ้าวเจอแล้วเว้ย
โอ้ ก้นหอดบ่สามบาทนี่
ลงมาสุดท้ายสุดท้ายค่ะ
จะเป่ายังไง
สุดท้าย
ไอ้บูมว่าเยอะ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 ว่า
ไอ้ว่าสุดท้ายเลย
ยังไง เมื่อก่อนห้อยละห้อยละสิบตัวเอ้ยสิบตัวต่อบาทนะคะ
สุดท้าย
ก็จะได้สิบตัวเมื่อก่อนนะ
อีแม่ว่าไม่ไหว
สบายดีลูก
สบายดี
เอาอีกแล้ว เจออีกแล้วเจออีกแล้ว มันมาลูกมันมา
ทำไมแม่ลิซี่ หาไวจังเลย
โอ้ย แต่ชิเลิกมากกันเลิก
ไม่มีใครอยู่เลย ไม่มีใครอยู่เลยบุ๋มวะ ไม่ นี่เอาไว้ใส่ตัวใหม่เนี่ย
ตัวนี้ไงมันเต็มกันลูก
มันยีรอบอก
คนจิรอ
ไม่ใส่ล่ะ เธอคือสิมาหลอกแหลก
อาจจะเป็นคำใดแล้วยินก็ เป็นคำไหนอย่าปากบุ๋ม
ผู้ชายอ่ะได้ผู้ชายอีกแล้ว โอ้ยไม่ห้อยนะก็ฮักออกฮักออก
เด็ดเอาโลด
บางห้ามเคยบางบูมเคย
อืม
ไหนวะ
มันติด
แม่วะ นี่เอาไม้ใหม่นะ
เพิ่นก็ได้
กัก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 
จะได้ห้อยเอา ไซพอโลนะอยู่ในไซพอโลนะ
ใหญ่มาก
เอาอยู่บ่ตัวนอนนี่
วายพอได้
เอากินรส
แซ่บจัก
แซ่บ
ลูกมันจะรู้แต่ว่าแซ่บ
แซ่บมาก
ฮอดแม่กินหนอนเหรอลูก
ใช่ อยากให้แม่กินหนอนมานานแล้ว มันถมอีอันอีขี้แล้วนะ อีหนอนแล้วนะ หนูเป็นคนลาว แต่พูดภาษาไทย
เป็นคนจง คงมั่งคงรวย
อีแม่ไทยบอก
เอาละเต็มห้อยนี่ก็พอ ถ้าเต็มห้อยนี่เท่ากับพอ ตัวน้อยคือเดี๋ยวปัดเพิ่น
แม่บุ๋มย้อนไปทิมจับอยู่ดีๆ
ปัดเพิ่นขุดตัวน้อยแล้วกันเนาะ ยามัน โอ้ยลำบากว่าไม่แนวใส่นี่เด้
ยาลูกยา ยาลูก ได้แล้วแม่ลิซี่ อ้าว
ใครมา ใครมารถใครมา โอ้ยยากมา
อยู่หนทาง
ห้อยมาสอยกูนี่เด้ อ้าว
ฝนตกแล้วจ้า
จะได้อะไร จะได้อร่อยอร่อย มันห้อยยากอ่ะ
ไม่บอกให้พอดีกว่า
ห้อยยากมากเลย
เดี๋ยวให้พ่อดีกว่าอีกแล้ว
อุ้ยมันถึงเลย
แม่ลูกเจ้าจะไปให้พ่อ
ตื้น ทางใดอีพ่อนะเห็นหรือบ่ อุ้ยนี่ระวังหญ้าอันนี้บาดด้วยหญ้าปักควายนี่
มาไปให้พ่อแล้ว
พ่อน่ะอยู่ทางใดเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยฝนตกฝนตก
อยู่ตรงโพนเนี่ย
ฝนตกมาแห้งๆเด้อ
อ้า <laughs> อีเน่ามึงเสียมหัก ต่อค่อยๆพัดหัก โอ้ย
อุปกรณ์สำรวจบาทนี่เฮ็ดจังไดกำลังเจอ
โอ้ย
กำลังพ่อโพน
กำลังโคนมีหลาย
โพนมีกิโล
บ้าเอ้ย มีน้องอ้าง
<laughs> จบกัน <laughs>
สิคูดอะไรล้าน
เราพูดนั่นน่ะเน่
เบื่อเด้ น่ะ
อันนี้ก็เอาไปเฮ็ดไม่พลอย
อู้ เนี่ย กำลังเห็นควายมันลายแผ่นดิ หมายความว่าจังได้พี่น้อง
<laughs>
ขุดอยู่ดีๆเสียมหักใช้เลยอ่ะ ประมาณสิบกว่าตัว
ไปไป ไปอะนะ
ทำยังไง
ไปใช่เหรอ
ไปหา ผู้ช่วยแล้วเว้ย
ผู้ช่วยบ้างนะคะ
โอ้ต้องมาแห้งๆนี่ติค่อยๆเฮ็ดหยัง มาแห้งๆกว่านี้บ่ได้บ่
โอ้ยลำบากเลยอ้า
เป็นหยังบัดนี้ ไปขึ้นต้นไม้ ไปขึ้นต้นไม้
เบื่อเด้
ไปเมื่อ ไปเมื่อเว้ย
โทรหาเราก่อน
โทรหาไผ
ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว แต่อุปกรณ์นางผัดเบิด
มันมันต้องได้อันเผาเอาได้นี่นะมันไม่ได้ออกได้มันไม่ได้คือเสียมสมัยเก่าเฮา รถได้ห้อยอายุอันนี้ก็ได้
บ้องไงที่ดามมันอ่ะ
แม่ลิสีให้ดำฮักกระดำ
มา
เต็มห้อยแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเลยเสียมก็หัก
เต็มกะฮัก
พอกินหรือยัง หลายๆเติบเลยนะพี่น้องเอ้ยผัดผักเสียมผัดมาหักนี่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 คุดอะไรนี่แหละ
ทั่วโลกมาจาก
โอ้ยหอนเลย เมื่อไรมามาหอดแท้
ไหวลูก
เผาไฟ
ป้า ป้าตัวสูงใหญ่
โอ้เจ็บมือมาเลยค่ะ
น้อยอ่ะ
อุปกรณ์การทำมาหากินที่ฉันพังเลย
ไปตองไม่ละพังเลย
โย่ คุณผู้ทรงลาหูกับมีตาแจโมเมนทรงแล้ว
อืม เอาน้ำในเทวดากินเลยสิลูกรามีแต่แนว
ก็ฟ้าทรงลาหูออก
เมื่อยน้ำมันดีละ
มันคือลากับทรงลาหู
พอเครื่องมันพี่น้องเอ้ย เครื่องมันเทียนค่ะเดี๋ยวสิลองขุดเบิ่งก่อนนะคะ ว่าจะเป็นหัวไหม ในใส่ละหะเหอะมัน เครือโหลงเถอะคะ เก็บมันจะบ่หัวซ้ำกระตานี่บ่โล
ใหญ่และเสือใหญ่นะ
โอ้มันอยู่ทางใดล่ะเงามันนะ
จุ่มตัวใหญ่จุ่มกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราโคตรมันก่อน เครือบักใหญ่หัวซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย ยังไม่พอกินนะคะอีปะห้อนเฮือกห่อข่าวเท่าน่ะ ยังบ่ทันใหญ่แต่ว่ามันเป็นบางมองนะ ถ้าอยู่บ้านน้องทรายอาจสิหัวใหญ่กว่านี้ <laughs> เสียมกะฮักพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวซ้ำนี้กันค่ะ ร้านโทรมาว่ายายขี่เมาแอแอนอยู่ค่ะ สิได้ไปโทรหาลูกสาวเพิ่นไปเบิ่งแม่เพิ่นอีกก็เวทนะ ไปกินอีหยังเมามาค่ะเพราะว่าอีกแหละ โทรหาลูกสาวกับบ่อยู่ น้องนกโทรมาแต่กรุงเทพผู้ ยายขี่เมา <laughs> คู่มือไอ้เด้ โอ้ย เนี่ยจะพอได้กินครับพี่น้องเอ้ย ดองไผ่
อ้าวตูไปหันเด้
เอ อนี่เพื่อนอันนี้นะเบ้า
แม่ขับรถชากับบริยู
โอ้ยอุกอ่างทางใจได้กินจนตัวเองตาย กูละเมื่อย
ฟรีเนาะ
หรือว่าโทรหาลูกหาหลานขึ้นไปเบิ้งแม่อีกก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยมืดเด้ ฮ้อนค่ะคุดแถวปลายุงกะหามพ่อยุง พอได้กินกับ ตำบักหุ่งแมลงค่ะ นี่ก็ได้ไปใส่ดอกพี่น้องเอ้ย เจ็บเจ็บคอกินยาลงไปแล้วก็ไข้แน่ดีขึ้นแล้วค่ะ <coughs> สิได้ขึ้นไปซองเบิงนางเอื้อยซะก่อนพี่น้องเอ้ย กินจนว่ามาหัวลาน้ำ เห็นว่ากินของฟรีแล้วก็ได้ เข้าใจว่ากิน ติดตามคลิปหน้าแล้วกันพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้คำนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะขอบคุณขอบคุณพี่น้องบนสุขุสุขคนค่ะมื้อนี้ก็มาหาคู่จิรอ ซุ่มแซวกันตอนแรกนี่แหละพี่น้องไปละค่ะสวัสดีค่ะ